สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เรื่อง ราวสำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะครับ ก็นะครับในเรื่องนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับโรงเรียน Anubanbanna นะครับ แล้วก็บริเวณชุมชนของ ของโรงเรียนนะครับ ที่เราต้องรู้นะครับ ก็ สิ่งแรกก็คือโรงเรียนของเรานะครับ ว่า ตามอาคารของเราเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ แล้ว โรงเรียนเนี่ย นะครับ ชื่อเดิมของโรงเรียนเนี่ยชื่ออะไร เราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะนะครับ ที่มาของโรงเรียนนะครับ ก็คือ โรงเรียน Anubanbanna ชื่อเดิมใช้ชื่อ โรงเรียนวัดช้างบ้านนาสามัคคีนะครับ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพัน สี่ร้อย แปดสิบห้า นะครับ คำขวัญของโรงเรียนนะครับ มุ่งสู่มาตรฐานการศึกษา พัฒนาคุณธรรม เป็นผู้นำทางวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับ ต่อไป อัตลักษณ์ของสถานศึกษา นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ เอกลักษณ์ของสถานศึกษานะครับ บรรยากาศดี ดนตรีไทยเด่น เน้นแอโรบิกรำไทยนะครับ ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แปลว่าอะไร แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือที่มาของโรงเรียนนะครับ ว่าชื่อเดิมชื่ออะไรนะครับ นักเรียนลองมาศึกษาดูนะครับ ต่อไปที่มาของโรงเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้นไม้ประจำโรงเรียน แล้วก็ดอกไม้ประจำโรงเรียนนะครับ ต้นไม้ของประจำโรงเรียนของเราคือต้นหางนกยูงนะครับ ถ้านักเรียนเดินเข้ามาจากประตูหลังโรงเรียนหรือหน้าโรงเรียนเนี่ย นักเรียนเดินเข้ามาตรงอาคารโดม นักเรียนก็จะเจอต้นนะครับ ไม้ประจำโรงเรียนของเรานะครับ คือต้นหางนกยูง แล้วก็ดอกไม้ประจำโรงเรียนของเราคือดอกหางนกยูงนะครับ เมื่อต้นหางนกยูงถึงฤดูของ ของต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็จะมีดอกสีแดงๆออกมานะครับนะ ต่อไปนะครับ อ่ะ ตาประจำโรงเรียนนะครับของ Anubanbanna นะครับ ก็คือดอกบัวสีชมพูบนพยัญพยัญชนะนะครับ ตัวออ่าง นะครับ นักเรียนดูนะครับนะนักเรียนดูในใน นะครับ ตาโรงเรียนนะครับ ตาโรงเรียนเนี่ยจะเหมือนออ่างนะครับ ตรงหลังหลังดอกบัวนะครับ มันจะเหมือนออ่างนะฮะดูดีๆนะครับ อ่านะครับ มันจะเหมือนออ่างนะครับนักเรียนลองสังเกตดีนะนะครับ แล้วก็ดอกบัวเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดกลีบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนะนักเรียนลองกลับไปสังเกตที่เสื้อของนักเรียนของ นะครับของนักเรียนนะครับ ก็ต่อไปสีประจำโรงเรียนนะครับนะคือสีฟ้าขาวนะครับ สีฟ้าและสีขาว ถ้านักเรียนสังเกตง่ายๆคือ เสื้อนะครับชุดพละศึกษาของนักเรียนเองนะครับนะก็จะออกสีฟ้านะครับนะอ่ะ ต่อไปนะครับ อ่ะนักเรียนก็จะสงสัยนะครับว่าทำไมสัญลักษณ์โรงเรียนเนี่ยนะตอนอยู่ตรงอาคารโดมสูงๆเนี่ยมันมีลูกโลกอยู่บนอาคารมันคืออะไร นักเรียนบางคนยังไม่รู้ความหมายเลยนะครับนะเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยคืออะไรนะครับตอนนี้นะครับโรงเรียน Anubanbanna เนี่ยคือนะครับ นะเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลแล้วนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของโรงเรียนนะครับตามโรงเรียนนะครับก็คือนะครับสัญลักษณ์ลูกโลกเนี้ยมันคืออ่านว่า Standard อ่า World Class Standard School นะครับนะอันนี้คือแปลว่า โรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับอันนี้คือตาสัญลักษณ์โรงเรียนอีกอย่างหนึ่งนะครับนะนี่นะครับดูนะครับต่อไปสถานที่ของโรงเรียนนะครับนะสถานที่แรกนะครับที่คุณครูเอามาให้ดูก็คือนะครับอาคารปัญญาธรรมอาคารปัญญาธรรมเนี่ยนะครับจะประกอบห้องไปด้วยคือห้องธุรการห้องการเงินห้องวัสดุนะครับแล้วห้องพักครูนะครับแล้วก็มีห้องผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ห้องพยาบาลนะครับแล้วก็ชั้นสองก็จะเป็นห้องเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทับสองกับหกทับสามนะครับนะอันนี้คือ นะอาคารแรกที่มาแนะนำให้นักเรียนดูนะครับต่อไปอาคารที่สองคืออาคารเมตตาธรรมนะครับเป็นอาคารนะครับอนุบาลนะครับอนุบาลสองแล้วก็อนุบาลสามนะครับนะอันนี้คืออาคารอนุบาลนะครับนะต่อไป อ่ะ อันนี้คืออาคารสามัคคีธรรมก็คืออาคาร นะครับอาคารป หนึ่งแล้วก็ปสองนะครับในในปัจจุบันเนี้ยนะครับนะจะจะมีข้างล่างก็เป็นศูนย์นะครับศูนย์เด็กเล็กของเทศบาลนะครับนะส่วนข้างบนก็จะเป็นป หนึ่งทับสองกับหนึ่งทับสามแล้วก็ปสองทับ สองกับสองทับสามนะครับอันนี้อาคารนะครับปัจจุบันเป็นสองปอยู่อาคารนี้นะครับนะอ่ะต่อไป อาคารคารวธรรมคารวธรรมก็นะครับเป็นอาคารของปสามในปัจจุบันนะครับก็เป็นสามทับสองกับสามทับสามนะครับก็มีห้องพักครูนะครับนะอยู่อาคารนี้ด้วยนะครับนะอ่ะ แล้วก็มีห้องนะครับนะในอนาคตก็จะมีห้องนะครับอ่าห้องลูกเสือนะครับแล้วก็ห้องสภานักเรียนนะครับนะอ่ะต่อไป อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับอาคารเฉลิมพระเกียรติก็คือนะครับเป็นอาคารสีขาวอยู่ตรงนะครับถ้าเข้าประตูมาจะมองเห็นเลยนะครับอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับปัจจุบันก็จะเป็นอาคารของห้อง ไอ อี พี หนึ่ง ไอ อี พี สอง ไอ อี พี สาม และด้านล่างก็จะเป็นโรงอาหารนะครับนะแล้วก็จะมีอาคารอเนกประสงค์หลังใหม่นะครับนะอันนี้ก็ ขยายจากนะครับโรงอาหารนะครับนะขยายมาเป็นโรงอาหารอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีนะครับนะสหกรณ์นะครับค้าขายอุปกรณ์การเรียนนะครับอยู่ด้านล่างแล้วก็นะครับร้านค้านะครับให้นักเรียนนะครับซื้อนะครับของกินได้นะครับนะต่อไป อาคารบุญบารมีนะครับ อาคารบุญบารมีนะครับ หลังใหญ่ๆเลย นักเรียนจะสังเกตได้เห็นชัดเลยนะครับ อาคารบุญบารมีบุญบารมีนี้นะครับ ก็ประกอบด้วยห้องปฏิบัติการนะครับ วิทยาศาสตร์ ห้องไอคาร์นะห้องวิทยาการคำนวณนะครับ แล้วก็มี ห้อง ไอ อี พี สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็ป สี่ ป ห้า อยู่อาคารนี้นะครับนะ ก็ แล้วก็ใต้ถุนอาคารบุญบารมีก็นะครับ ก็จะทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับนะอ่าต่อไป อ่าอันนี้อาคารอเนกประสงค์หลังเก่าหรืออาคารเหลืองที่นักเรียนรู้อ่าที่นักเรียนสังเกตนะครับ มองเข้ามาโรงเรียนนั่นเองนะครับ นี่คืออาคารเหลืองไว้ทำกิจกรรมต่างๆ หรือกิจกรรมพละศึกษานะครับได้นะครับนะอ่า ต่อไปตรงนี้คือสนามเด็กเล่นนะครับนะสนามเด็กเล่น ครับผม อ่ะต่อไปอันนี้คืออาคารโดมนะครับแล้วหรือแล้วก็สนามฟุตบอลนะครับ ไว้ทำกิจกรรมนะครับอ่าวิชาสอนฝึกอ่าพละศึกษานะครับนะอาคารโดมก็จะไว้ทำกิจกรรมนะครับนะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเสือหรือกิจกรรมพละศึกษานะครับนะนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวภายในโรงเรียนนะครับนะแล้วก็นะครับใน ครั้งหน้านะครับเราเราก็จะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องราวชุมชนนะครับนะแล้วก็ให้นักเรียนติดตามนะครับทาง YouTube ของ Anubanbanna Channel นะครับ ส่วนวันนี้ก็นะครับขอจบสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะครับนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ